2,000แล้วนะ ยังไม่รู้สึกเลยว่าจะรอด <laughs> 2,000แล้ว ครึ่งทางละ
ใจผมเต้น แรงมากเลย
ทำงานเลย ต้องนั่งพักพี่ต้องนั่ง
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ผมนั่งถึงจะดีขึ้น
เกินครึ่งแล้วเนี่ย
ฮะ
เกินครึ่งทางละ 2,000ละ
เดินอีกนิดนึงเซเว่นอยู่ซ้ายมือเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปแวะเซเว่นกัน
โอ้
ใจเดียว
ฟ้าฝนก็เป็นใจละ
มาแล้ว ทำไมหัวใจผมเต้นแรง แรงจังเนี่ย
<laughs>
ต้องพักก่อนพี่ พักก่อน
ลดก่อน สูญเสียพลังงานเยอะ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาหน่อย
ยี่ห้ออะไรนะ
พัดเขาเรียกว่าพัดเหรอ
ร้อยพัด
ร้อยพัด ก่อนทันเลย แต่เราก็ทำไมไม่เอาน้ำเปล่าขึ้นมากินทุกคนเลยวะลืม
นี่ไง <laughs> ถึงหมดเดี๋ยว
โอ้โหขวดเดียว
<laughs> ถึงหมดเดี๋ยวกิน
สี่คน
เดี๋ยวข้างบนก็ถึงแล้ว
ถ้าเวลพัดนี่มันแต่น้ำมีข้างบนก็โอเคอะ
ไม่มีน้ำข้างบนเดี๋ยว
แต่น้ำฝนก็มาแล้วล่ะ กำลังข้างบนเลยแหละ
<laughs> เนี่ย น้ำข้างบนเนี่ย
บนฟ้าเลยดิ โอ้มีไฟอยู่ ไฟสองเป็นระยะอยู่
ถึงแน่6 โมง